ฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่า สิ่งที่ทำให้คนพ่ายแพ้นั้น นอกจากดาบที่เย็นเฉียบแล้ว แองเจิลตัวน้อยของฉันช่างเก่งจริงๆ ผู้หญิงตาบอดคนหนึ่งจะวิ่งมาได้ไกลขนาดนี้ ผู้หญิงตาบอดคนหนึ่งจะวิ่งมาได้ไกลขนาดนี้ ฉันจะลงโทษเธอยังไงดีนะ แท้จริงแล้วยังมีมือที่ร้อนผ่าว อึก จากการครอบครองที่ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยซ้ำแล้วซ้ำเล่านั้น ทำให้จากทั้งร่างกายจนไปถึงใจของคนคนหนึ่ง ก็ทรุดลงพังทลายลงไปทั้งหมด เขาในความมืด และดวงตาที่ราวกับโดนความต้องการนั้นอบอวลจนเป็นสีแดงก่ำ เป็นดั่งเหมือนสัตว์ที่หิวกระหายมาเป็นเวลานาน ความนุ่มนวลทั้งหมดที่จมูกและปากนั้นได้กลิ่นส่วนล้วนกลายเป็นอาหารของเขา เจ็บจัง กัดเอาไว้แน่นอย่างโกรธเคืองไม่ยอมปล่อย หยางโจว เธอทำตัวเชื่อฟังหน่อยจะดีกว่า ไม่อย่างนั้นจะเจ็บยิ่งกว่านี้นะ ฉันจะกักขังเธอเอาไว้ข้างกายฉัน เป็นแบบนี้เธอก็จะไม่ต้องหนีจากฉันไปอีกครั้งแล้วครั้งเล่า ไม่ ความต้องการนั้นคือความจริง ต้องการทำลายเธอนั้นก็เรื่องจริง ตุบ คุณเป็นใครคะ ทำไมคุณถึงมาอยู่ที่นี่ คุณหนูรองตระกูลสือเสว่อี้ นี่มัน ที่นี่ที่ไหนกัน เมื่อกี้ภาพเหล่านั้นที่ปรากฏขึ้นในสมองคืออะไรกัน ทำไมถึงมีผู้หญิงตาบอดที่หน้าตาเหมือนกับฉันเลย แล้วผู้ชายที่ใส่หน้ากากนกพิราบสีเงินนั่นเป็นใคร ฉันโดนผลักจากหน้าผาตกลงตายไปในทะเลแล้วไม่ใช่เหรอ หรือว่าฉันเกิดใหม่อีกครั้งแล้ว ฮัลโหล มีนางเงือกน้อยตกมาจากสวรรค์เหรอ ฮะ คุณคือผู้หญิงสวยงาม ฉันคือเหรินจั่วที่ได้รับความรักใคร่มากมายจากคุณชายเล็กที่หลินซื่อกรุ๊ป เธอคือนางเงือกน้อยที่อยู่ในหนังสือการ์ตูนใช่ไหม นี่นี่ นายใส่กางเกงก่อนดีไหม แกล้งตัวกระเปี๊ยกเป็นนางเงือกเหรอ เด็กนี่ช่างบริสุทธิ์ไร้เดียงสาจริงๆนะ ตอนจบในเทพนิยายไม่ถูกหลอก นางเงือกน้อยในตอนสุดท้ายไม่ได้กลายเป็นฟองอากาศลอยหายไป เพราะเพื่อองค์ชายนิสัยไม่ดี แต่กลายเป็นคนเพื่อมาเป็นแฟนกับเจ้าหนูจัว นายเป็นเด็กตัวแค่นี้คิดจะหาแฟนแล้วเหรอ เด็กแก่แดดจริงๆเลยนะ เอ๊ะ เมื่อกี้นายบอกว่านายชื่อหลินจั่ว หลินจั่วคุณชายเล็กของตระกูลหลิน ลูกชายเพียงคนเดียวของหลินตู้ สามีในชาติที่แล้วของฉัน ลูกบุญธรรมของฉัน ประวัติอันสกปรกในชาติที่แล้วของฉัน เอาใหม่ เมื่อกี้อ่านผิด ประวัติอันสกปรกในชาติที่แล้วของซือเหวยอี้ ชาติที่แล้วฉันเป็นคุณหนูรองแห่งตระกูลสือที่ไม่ได้รับความรัก เป็นขยะที่ร่างกายอ่อนแอและสมองไม่ปกติ และโดนคนในครอบครัวรังแก เพียงพึ่งพาความงามได้รับความชื่อดังและแต่งงานเข้าตระกูลหลินที่รวยและสูงสุด แต่ฉันกลับไม่สนใจสามีของฉัน หลินตู้ผู้เป็นประธานของหลินชื่อกรุ๊ปที่เต็มไปด้วยอำนาจและเงินทองและความหล่อเหลา ต่อให้หลินจ้วลูกบุญธรรมผู้แสนน่ารักที่มาทำดีกับฉันขนาดไหนฉันก็ไม่ชอบ ต่อมาก็หลงเชื่อคำโกหกของผู้ชายสวะและแอบหนีไปกับเขา สุดท้ายก็โดนพี่สาวต่างแม่และผู้ชายสวะคนนั้นร่วมมือสังหารตอนจบผลักตกหน้าผาไปจนตาย เหวยอี้ทุกอย่างในวันนี้เป็นเธอที่หาเรื่องเองนะ ไปลงนรกพร้อมกับแม่เธอและน้องชายของโง่ของเธอซะ เจ้าหนูน้อยน่ารักแบบนี้ชาติที่แล้วทำไมฉันจะไม่ชอบเขาเลย ชาตินี้จะจุ๊บเขาให้ดี ไม่สิ จะเลี้ยงดูแลเขาให้ดี เจ้าดอกไม้ของประเทศนี้ให้ได้ ผู้หญิงคนนี้มาจากไหนกัน กล้าแอบดูคุณชายน้อยของเราเข้าห้องน้ำ อย่าใช้มือสกปรกมาแตะตัวล้ำค่าของชายน้อย หุบปาก คุณผู้หญิงสวย เดี๋ยวฉันจะพาไปเปลี่ยนชุดราตรีกว่า คืนนี้มีงานเลี้ยงฉลองวันเกิดครบ 27 ปีของแดดดี้ของฉัน เขาเหมือนพี่เลยที่หน้าตาดีมากๆเหมือนกันเลย งานเลี้ยงวันเกิดครบ 27 ปีของหลินตู้ ที่จริงแล้วฉันเกิดใหม่ใน2 ปีก่อน งานวันเลี้ยงวันเกิด 27 ปีของหลินตู้พร้อมงานเลือกภรรยา ตอนนั้นหลินตู้เชิญสาวงามที่เก่งที่สุดและสูงสุดประเทศมารวมกันที่เรือสำราญอันหรูหราเหมือนกับจักรพรรดิเลือกนางสนมในสมัยโบราณ ถ้าเลือกเสร็จแล้วก็จะแต่งงานทันที สาวงามของตระกูลร่ำรวยทั่วประเทศทำทุกอย่างเพื่อรับบัตรเชิญงานราตรีของตระกูลหลิน และฉันเป็นคนที่ถูกหลินตู้เลือกในคืนนั้น พาฉันไปหาแดดดี้ของนายได้ไหม ฉันมีเรื่องสำคัญมากจะบอกเขาน่ะ เอ๊ะ เจ้าหญิงนางเงือกอยากเป็นหม่ามี้ของโจจัวเหรอ ฉันอยากขอเธอเป็นภรรยาแต่เธอกลับอยากเป็นหม่ามี้ของฉัน แต่ว่าสุภาพบุรุษที่แท้จริงไม่มีทางปฏิเสธสาวงามได้หรอก เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปพบแดดดี้ ไม่เป็นไร ยังไงก็รอวันที่แดดดี้เสียทุกอย่างก็คือฉันแล้ว รอยยิ้มมีเล่ห์กลของเจ้าหมาป่าตัวน้อยนี่เหมือนกับหลินตู้ไม่มีผิด แต่ว่าชาตินี้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของฉัน ฉันจะต้องทวงคืนจากตระกูลสือกลับมาให้ได้ จบแล้วค่ะ ตอนนี้มันมีแค่หนึ่งตอนนะ มันยังไม่อัพนะจ๊ะ เดี๋ยวมาอัพให้อีกทีนะ ปิ๊กปิ๊กรู้สึกตัวเองตอแหลอีกแล้ว